เรื่องสุดท้ายที่เราจะออกข้อสอบกันนะคะเด็กๆนั่นก็คือเรื่อง water หรือว่า H2O น้ำนั่นเองค่ะเด็กๆนี่คือสูตรทางเคมีนะคะ ก่อนที่จะไปรู้จักน้ำเรามารู้จัก FON หรือว่าฟลูออรีนออกซิเจนไนโตรเจนรวมกันเป็นครูฝนนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์นี้บอกอะไรเราบ้างคะหนึ่งเลยค่ะฟลูออรีนนะคะเป็นธาตุลำดับที่ 9 เลขอะตอมเป็น 9 โปรตอนเป็น 9 นะคะ แล้วก็ฟลูออรีนนี้เป็นธาตุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าบวก 9 บวกอะไรได้ลบ 9 คะเด็กๆ บวก 9 บวกกับลบ 9 ก็แสดงว่ามีอิเล็กตรอน 9 อนุภาค2บวก 7 เป็น 9 นะคะ จัดเรียงอิเล็กตรอนได้แบบนี้นะคะ มี 2 ระดับพลังงาน แล้วก็เลข 7 ตัวสุดท้ายบ่งบอกความเป็นหมู่ หรือว่าหมู่นั่นเองใช่ไหมคะ แล้วก็ระดับพลังงานมี 2 เส้นก็แสดงว่าฟลูออรีนอยู่แถวที่ 2 นั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วก็จัดเรียงอิเล็กตรอนในแบบจำลองอะตอมของโบได้แบบนี้นะคะ เด็กๆ ต่อมาค่ะออกซิเจนเป็นธาตุลำดับที่ 8 เลขอะตอมเป็น 8 โปรตอนเท่ากับ 8 แล้วก็เป็นกลางทางไฟฟ้า ก็แสดงว่าอิเล็กตรอนก็ต้องมีจำนวนเท่ากับโปรตอนนะคะ โปรตอนเป็น 8 อิเล็กตรอนก็มี 8 เหมือนกัน จัดเรียงได้เป็น 2 6 นะคะ เลข 6 ตัวสุดท้ายบ่งบอกว่าออกซิเจนอยู่หมู่ 6 แล้วก็มี 2 ระดับพลังงานออกซิเจนเป็นธาตุแถวที่ 2 หรือว่าคาบที่ 2 นั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะไนโตรเจนนะคะ เป็นธาตุลำดับที่ 7 ในตารางธาตุ เลขอะตอมเป็น 7 โปรตอนเป็น 7 แล้วก็เป็นกลางทางไฟฟ้า ก็แสดงว่าโปรตอนเป็นมีบวก 7 นะคะ แล้วก็อิเล็กตรอนก็ต้องบวก 7 บวกอะไรได้0คะบวก 7 บวกกับลบ 7 ใช่ไหมคะ ก็แสดงว่ามีอิเล็กตรอน 7 อนุภาค2บวก5เป็น 7 ถูกไหมคะ เลข 5 ตัวสุดท้ายนี้ก็คือบ่งบอกความเป็นหมู่ 5 ไนโตรเจนอยู่หมู่ 5 แล้วก็เป็นธาตุแถวที่ 2 หรือว่าคาบที่ 2 นั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งเรื่อง water หรือว่าน้ำนี้นะคะเด็กๆ เราจะใช้เฉพาะอิเล็กตรอนชั้นนอกสุดนั่นเองค่ะเด็กๆ ใช้ยังไงนั้นมาดูกันค่ะ